พูดกันได้
ขอบคุณทุกกำลังใจก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟัง
สำคัญในการพูดออกไปนั้น
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ
จะทำให้ท่านชอบหรือท่านชัง ตอนนี้
คลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้า
มาอยู่ด้านนอกนี่ก็เห็น
ครับพี่น้องเรียนเชิญนะครับซื้อตั๋วซื้อบัตรแล้วเรียนเชิญเข้ามาด้านในนะครับ ทำบุญเสร็จแล้วทำกิจกรรมภายในวัดเสร็จแล้วเรียนเชิญเข้ามาชม รถ10 ล้อกระจกรถ10 ล้อกระจกง่ายๆน่ะ10 ล้ออยู่ข้างในน่ะนะ ป้าดโตขั้นบักซ้ำนี่อยู่บ่ ซ้ำนี่ มันเข้าไปได้แนวใดวะ บ่อีหลีนี่นะป้าดโต แสดงว่าอีหานี่ยางใหญ่เลยมโหฬารแห้ง อาดเคยพอจักเทื่อแล้วบ่ล่ะ แน่ใจมันคือเขาได้เบิดฮอดขั้นรถ บ่ โอ้แม่เล่าเด้อเอาอาชีพเก่าเศร้าหาจะไปหาเห็ดเด้อเอาไหมไปพี่อาจารย์เท่า
นะคะผ่านผลลงไปนะคะยกบอกใหญ่นั่งสักก่อนใหญ่นั่งสักก่อนเออ <laughs> โอ้ยแม่ขอยว่า แกกำลังขึ้นพะนะเดี๋ยวขออนุญาตอีกสักหนึ่งผลงานเพลงสากันแล้วกันอาจารย์เท่าหักหน่องตอนเมานะคะหนึ่งผลงานเพลงช้าๆปักก่อนพี่น้องสักก่อนในรอบนี้อีกไม่นานเกินรอบค่ะพบพอกันแน่นอนนะคะวันนี้สลับคุณดอกรักดวงมาลาแล้วก็พร้อมด้วย คุณศรีจันทร์วีศรีพร้อมด้วยพี่เบนนรมนเนาะนะคะพอพี่น้องแน่นอนเมื่อนี้สำหรับผู้ใดอยู่ด้านนอกนะคะเรียนเชิญเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ ด้านในกำลังสิเต็มแล้วค่ะ ผู้ใดมาซาได้ยืนค่ะผู้ใดมาซา กันนายบ่เมา คือสิบ่
เข้ามาได้แล้วเด้อศิลปินกำลังเริ่มทยอยทยอยออกแล้วนะคะ พิเศษคนเจ้าชู้ทุกคนด้วย พิเศษสำหรับใครที่มีผัวเด็กด้วยนะจ๊ะ มากล้าบอก หัวใจมันมาลุกนอง เนียงเนียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าไล่สบตา ยังเอากันมาพันใจ ว่าน้ำจะนั้นยิ่งใหญ่ หัวใจคือตั้งไม่แพ้ มักแต่ว่าผู้ใดย่องว่างามคือเก่านี่ล่ะ เขาก็เลยหลายกันแล้วกันเดี๋ยวมอบเพลงนี้ให้กันแล้วกันนะคะมอบพิเศษสำหรับผู้หญิงใจบุญทุกคนเลยนะจ๊ะ ใจบุญไม่เป็นใจบุญธรรมดาเนี่ยท่านใดหอดผัวเจ้าของบุญนะ ใจบุญอะไรจะขนาดนี้นะฮะ พิเศษผู้หญิงใจบุญทุกคนเลยท่านไปแล้วอย่าไปปล่อยไปด่าน้ำก้นเขาเด้อให้เขาไปมีความสุขโลดอวยพรอย่างเดียวโชคดีนะผัวนะ เอฟอาจารย์เล่นขาดเธอขาดใจเลยครับ โชคดีนะผัวนะ พิเศษสำหรับผู้หญิงใจบุญทุกคน ขาดสิเป็นผัวเฮาตีนถีบมันกระบอนี้ ขาดสิแม่นผูกขาไว้กระบอฟัง